คุณควรจะทำคลิปแบบไหน คุณควรจะไลฟ์สดแบบไหน รวมถึงถ้าเกิดช่องคุณมีปัญหา คุณควรจะแก้ยังไง ซึ่งตรงนี้เองต้องบอกว่าในวงการอีคอมเมิร์ซเนี่ย พวกนี้จะเปลี่ยนเรื่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนบ่อยมากๆ และเราในฐานะสังกัดและติดต่อตรงกับ TikTok Official Thailand เราจะเอาความรู้เนี้ยมาสอนคุณ
นี่วางไว้ให้แล้วมาแต่ตัวมีของมาเลย นี่คือของที่ขาย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ก็อันนี้ก็น่าจะขายไปมากกว่าล้านห่อ
อย่าพึ่งนะ
ล้านห่อ
ทิชชู่
ครับ
ขายเป็นล้านห่อ
ใช่ครับ
เรามีจำนวนคนที่อยู่ในสังกัดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย แล้วก็ทำยอด GMV สูงสุดอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ
เราคือ Academy ในการที่เราจะสามารถสร้างนักขายมืออาชีพ
แต่สินค้าชิ้นเดียวกันที่อยู่ในตลาดสินค้าที่คุณไปหยิบเองใน TikTok แต่ถ้าหยิบสินค้าชิ้นเดียวกันชนิดเดียวกันที่อยู่ในสังกัด shopgenix คุณได้ค่าคอมเพิ่มขึ้น คุณเริ่มสมัครปุ๊บเราจะวางเขาเรียกว่า character ของช่องเป็นยังไง แล้วจะเน้นขายสินค้าอะไรทำยังไงขั้นที่ 1 คือจะมี 1,000 follower 10,000 follower และ